เนี่ยเตะไปข้างหน้าลูก ไปไกลๆหน่อยเตะไปไกลๆหน่อย
เอาแย่งบอลสิลูก
<laughs>
อยากวิ่งไปเตะ ไอ้เมียบ้างไอ้ตาบ้างเพื่อ หนูก็วิ่งไปช่วยเพื่อนหน่อยสิลูก
กระเป๋าอยู่นี่นะกระเป๋า
เอา
ไปเด้ ไปเด้ให้ดึงหันหน้าไปข้างหน้าลูกแตก น้าไป น้าไปแล้ว คือทำยังไงก็ได้ ให้ไปมั่วอยู่
เออ
ไม่ต้องสกัดไว้หรอกเนาะมันเอาไปอยู่ที่กับเท้าก่อน จะได้เตะเอาลูกเอาแล้วกางเกง ใครได้มันไม่ได้ ไอ้ไทยนี่หว่า
มันว่าอะไร
ไอ้จันก็ไปแกล้งเขานะ
เออ ไปเลย เออ ไปเดไป ไป
เตะไปเลยลูก
ไประวังหลังหลังข้างหลังโอ้ยข้างหลัง
ไม่เรียกเบนเทนมาด้วยอะเบนเทนก็ได้เหรียญทองเบนทองผู้ชายอะ
โอ้ยวิ่งเก่งจังเลยอ่ะ ไอ้กวาเอาเลยกวากวาเอายิง ยิงโอ้ยยิง ยิง ยิง โอ้ยเพียง โอ้เท่เลยเท่เลย
ไอ้บอกไอ้ดิวไอ้ดิวมันไม่ได้มันดีนะมันตะคุบ
เอาอีกเอาอีกโอ้ยแตงกวาพาวมากวันนี้ ทางของหนูลูก เอ้ย เอ้ย
แต่ดูมันปวกเปียกนะใช่ กลางสนามเลยลูก ยิงเตะไปหน้า
ไปห่างไปห่างเออ เออเห็นบอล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 มีคลิปมีคลิป
มันแข็งเลยเดี๋ยวอ่ะ
เออเตะหาเขานั่นแหละลูก เอาแล้วเอาแล้วไป ไปวิ่งไปเร็ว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 หน่อย
เดี๋ยวอะไรนะจะได้ แล้วเตะไกลๆนะเพราะว่ามันต้องเก็บบอล
เออ เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ ครึ่งแรก1-0ครึ่งสองนะคะ โอ้ย โอ้ย ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ย เข้า เล่น เป็นไร
กรรมการว่าไงครับ ฟังเสียงจากกรรมการครับ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อ้าว โดนโจทย์แย่งไปแล้ว โอ้โห โอ้โห ขายาวมากพี่ กรรมการบอกว่า กรรมการบอกให้เตะขึ้น เก่งอยู่หน้า แดนหน้าโกลแล้วก็
เออ มาอีกลูก มาอีก มาอีก แผน แผน กวาขึ้นมาหน่อย
ดูไว้ ดูไว้ มาแล้ว ไป เอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไป
ชนะไป 1 ประตูต่อ 0 สุดยอด และทำให้การแข่งขันฟุตบอลประถมหญิงระดับ ฟุตบอลประถมหญิงระดับประถมแล้วครับ
ไปนู่นไปนู่น
รอบชิงชนะเลิศนะครับบ้านโป่งดวงจำเริญ
ไปนู่น
ห้องที่ชายประถมไปถึงจุดโทษนะครับ
ไปจัดแถวไหว้พร้อมกันไหว้พร้อมกัน
บ้านโป่งดวงจำเริญทีมชายประถมมาได้ไปแล้วทีมหญิงประถมและหญิง ทีมหญิงประถมก็ได้ที่หนึ่ง บ้านโป่งดวงจำเริญดีนะ จริง แม่สุดยอดจริงๆเอารถอะไรมาครับวันนี้ ดูท่าจะเข็นกลับยากนะครับเนี่ย
ขอสามคำ ขอสามคำ
1-0ไม่โม้
ไม่ไหว
1-0
สู้มากเลย
จากฟุตบอลของบ้านโป่งนี้นะครับแล้วก็จะเปิดไป
ไม่ลงอ่ะ
โอ้เขาเตะกลุ่มสตาร์เขาโดนตรงนี้หนูปวดไปเลยอ่ะ หวานบอกให้หนูไปกลางอ่ะ
ก็กลางสนามกลางสนามเตะไกลขนาดนั้นเตะมุมอ่ะ